อาบน้ำก็แล้ว บ่ได้สระผม ส่วนมาก ส่วนหลายนะ สาวสามักสระผมตอนยามมื้อเช้า ช่วงนี้ก็ตุ้ยตุ้ย เบิ่งกล้ามก็บักใหญ่นะ โอเคพี่น้อง ลงเชื่อแล้วแหละ อันนี้สาวสาซื้ออันนี้มาพี่น้อง ยังบ่เคยกินจักเทื่อ สิซื้อมาลองกินอันโบหิมงหิมะนะ นี่โบหิมะ สาวสาซื้อมาเมื่อคืนวานนี้แหละ ซื้อมาไว้ เดี๋ยวสิไปล้างแล้วก็เลาะเปื้อมันออกเนาะ มันสิเป็นรสชาติแนวใด สาวสาก็ยังบ่ฮู้จัก โอเคพี่น้อง นี่ล้างแล้วแหละ เลาะเปื้อกันเลยบัดนี้ แต่ว่าได้ยินแบบว่าเขาเว้าว่า ถ้าปะไว้โดนแล้วมันสิหวานหั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปล้างอีกเทื่อหนึ่งก่อน โอเคพี่น้อง ผ่าครึ่งหนึ่ง เบิ่งดูบัดนี้ รสชาติสิบ่หวานหลายนะ
อยากไปขี้โม้พี่เลยเนาะ มาทีแรกแล้ว ว่าไปว่ามาเขาไปกินซื้อไผไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์สู่เพิ่นกินอยู่อันห้องเขาบักน้อย ห้องเบอร์ 20 น่ะ
มาเทใส่กันไหมคะ
อุ่นที่ซอยใช่เลย มัดแขนมันหรือบ่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมากินฟันปลาอยู่ห้องน้าสาวคือเก่าจ้า ตัวบักใหญ่นะ 75 บาทเลยนี่นะ ไม่ได้มาเพื่อถือโอกาส ในเวลาที่เธออ่อนแอ
เออ กูเห็นผู้ค้าแล้วคิดฮอดกู
อดเอาดาเอ้ย แค่เฮากะซื้อมันไม่ได้ไปซิเลิกไก่
ไปเซเว่น แค่ประกัน
เด้แม่นมาแล้วบ่
เด้มาเลย เด้มาพอดี
ไปพุ่นเนี่ยที่นอน
บางนี่ก็ยังอ่ะ ก็บางยับไปแน่
โทรบอกพอแล้วก็
มา มา มา
พอมันมา ใครอยู่เซเว่น
มีแมนบ่เสียงรถเอา บ่
ใช่เลย
ขอบคุณเด้ แป้ง
เยอะซื้อน้ำโค้กมาเพิ่มนะ เป๊ปซี่
เขามาแล้วแหละ เขาไปตั้งแต่ 2 ทุ่ม
อันนี้ก็ 2 ทุ่ม
เออ เออเบิ่งนะแม่ไปมีสองกระปุกอ่ะ
เอาได้จับบ่งเลย
เออ
Yes sir.
คอยก็ค่อยละพากันขึ้นมานัดกันลิ้นแต่เช้าใช่ดอกจักจะลิ้นตั้งแต่มื้อคืนวันเช้า ปวดโผล่เนาะเจ้า
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
อ๋อว่าฉันหนาเพื่อเอสโอเหรอ
ก็แล้วเขาเฮ็ดน้ำตู้ไฟนะ
อืมเขาสองคน ราคาแต่10 บาทหรือ2 เป็น10เนาะ
อืม
แพงผักคาน้ำมือผู้ผักคาขายอยู่บ้าน
อืม บ้านเฮาเชียว ตามไทยโพยเมน
อืมบ้านทำไปคอยมีนะ
จะเป็นแล้วมันบ่มีแพงก็เยอะ
เขาเอาคงค่ำฮะ อืม
อืมมันเข้าทางหมด
ตัวใหญ่เลยเนาะ
เพิ่ก็มักผักขา
แกงแซ่บไปนะคุณเซ่อีป้ามักแกงไปนะ
แกงแกงแล้วก็หูดหูดยำกินยำกิน
โอ้เผ็ดบ่แจ่วไม่เท่านะ
อีแม่ก็มัก
หืม
เผ็ดอะไรวะ
เผ็ดป่ะเจียวหวาน
แต่ว่าแล้วมันเผ็ดนะ
อันนี้จะว่าหวาน
มาเท้าที่ไฟได้ชื่อเบกินนะเด้มาเท้า
บุอันนี้นะหวานโพด
เยอะเยอะ
เดี๋ยว
ด้วยก็คือ
คือปลา ไม่รักกินเลย
อืม
งำกินหรอ
อืม
มันกินเพราะว่าอิ่ม
เป็นไง
ฮะ
ไม่กินก้นนะ
กินปลา
มันกินคนหนึ่งปนปลายมัน
มันกินจะ5 โมงเยอะเข้า
ยุ้ยยุ้ย
เผ็ดอีเลยเนาะ อืมไป
เมื่อกี้นี่ร้านเคยเว้าพันเอง
อืม
เออเผ็ดเอว่ะ ค่อยเอาหลายโพด
เอาน้ำมาตื้มอีนี่นะซ่า
อ่ะกินคำหนึ่งก็ยังเผ็ด
มันหวานโพด
มันตูดโพด
ยายจะไปอ้อ
พี่น้อยเนี่ยเจ้าโฉมจิ้มเสื้อขยะแล้วนะจ๊ะ
อืม เผ็ดละที
ให้มันออกเปรี้ยวๆเนี่ยนี่ถึงบ่เปรี้ยวแล้วหวาน
เอาบีบมะนาวใส่อีกปะ กูทันซีเลย กูปรุงแล้วกูก็ไป เมื่อคืนนี้พอไปเติมน้ำมันพอเพิ่นไปโทรตามพอมีเห็นพอมา หึงได้เนาะ
อืม
พอเพิ่นมีเอ๊ะกิโตะบ่เป็นน่ะนะกะ แม่เซ็ตพอกำลัง
ซ้ำ
พอหักเลิกงานบ่ในนั่นก็โจ
ซ้ำแกซ้ำจะไปกินเบรกกับไม่คันเนาะ
พออยู่เซเว่นว่าซั่น ให้ละบาดนี้
มาแล้ว
ขันเป็นค่อยเรียบร้อยว่าเออเอสโอไปกันแล้ว
อืม อืม อืม
คอยนะหนึ่งคิโตะนี่ไว้ใจได้
ตัวดู ตัวดูคุณแม่เจอแล้วปะ
กูก็ให้บัดนี้ ไปเลย
มาแล้ว
บ่ดีว่า แม่ขอสิพาไป
อืม
แม่ก็โทรหาลูกเอ้ยลูกยังลืมไม่ได้
อืม
ก็พอโทรหา มาได้
หมดแล้วได้ ล้างถ้วยเด้อ
หนูกินนะหนูไม่หิว
อ่า
ว่าไปว่าเอโอไปแล้วก็เนาะได้อะไรมานะ
ได้ยังกิน เดี๋ยว
โหให้พี่ดากินด้วย
ไม่เอา รู้ไหมทำไมหนูซื้ออันนี้
เอามันเป็นสุ่มเหรอ
ไอ้กระตึ้งกระตึ้งอยู่
เพราะว่าหนูเห็นคันยังคักกินด้วยนะ
เธอไปเซเว่นนะเธอไปแค่เนี้ย
โอ้ยอีอันนี้กัน
ใจ ใจพอเลย
มันเป็น
มาได้เลย
อะไรไม่รู้กรอบกรอบ
มาเด้อมาเด้อ
เหมือนได้ปะทัก
ไม่ดูหรอกไม่ดูหรอกไม่ดูไม่ดูหรอก
อืม
ตัวใหญ่จะดีซื้อโลเท่าละไปนะ
นี่บอก
บ่มีเด้อมันอยู่ตลาดนะ
ซื้ออยู่ตลาดนะ130ผู้นี้
โล50 บาท
จักโลนี่นะ100บ่
55 75บ่
75หมดนี้
กูซื้อจะกี่ซอยเนาะตัวใหญ่นั่นนี่
ได้ยักสองโตนะช่อยก้อยนะ
ซ้ำนี้
อันน่าแจ่วในดองเฮิงท่านเอ็ดกินแล้วเอ็ดมีเป็น
ง่ายกว่านี้อีกคอนพอตุรีกินเมื่อนั้น
แจ่วเพิ่นแจ่วจูแจ่วจ้ำ
วันซื้อ เขาไปซื้ออยู่หอ
ตามมาขายหน้าของงาน
แจ่วเบอร์เช้าเจ้าขิงเนาะ
อืม
กับชาวจ้ามบ้านเขาไม่ไปกินแบบนั้นเลยฮะ
อืม
ตามขายเฮ้ย
มาได้หมดแล้วได้
ใช้เบียร์
เนี่ยค่าเสียดายค่อยออกป่าเลยเนี่ย
คาเจด้า
อืม
อืม
โอ้ยน้ำบ่ท่วมหลังเป็ดบ่ได้กินง่ายๆดอก
โอ้
มานะ
ข้าเป็ดและจุ่มทำนองมาจ้า
เฮ้ยมึงเชิญเชิญไป
เออ
กุ้งล่องมันมากปลามันอยู่คนเดียว
เจอนี่
อืม
เดี๋ยวนะที่รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวสิซื้อมาเหอะอาบ
เรื่องบ่ได้ถือถือ
ซื้ออยู่บนรางวัลที่หนึ่ง
นึกเนาะ
เอาจนปลาไม่เป็นเพราะบ่
อืมเอาจุดนี้นะขอร้องอ้า
อืม
กัดพ่อแล้วจะได้กัดพ่อ
บ่
ยันเงบเก็บมาบ่ได้ดอก
แล้ว
ตอนนั้นจะไปกี่โมพี่เลยเด้อมาที่แรกแล้ว
บ่ได้ว่า
อืม
ว่าไปว่ามาเขาไปกินซื้อไผไปซื้อเหล้าซื้อเบสู่เพิ่นกินอยู่อันห้องเขาบางน้อยห้องเบอร์20น่ะ บูดนึงไอ้กองไอ้เงาะอยู่ข้างเขา ไปไม่รอดเลยจะไปกินแกโอด ลาบวัดไม่กินไอ้เลยเพิ่นเมาแห้ง
เมาแล้วเป็นจะตายเนาะ
เมาเหล้าอ้วนทรมาน
อืม
เมาเบมันไปเลย
มีปลาเหลือกให้ห้องมันจุเจ้าอะ มันก็
บอ
มึงเมา
ทรมานคือ
เมาเหล้าล่ะ
ตอนนั้นมึงเมาเพื่อสตุตอนมึงอันนั้นเนื้อหันเด้อสันนั้น
กัน
ฮะ
มึงเมาเท่านั้นตอนนั้นมึงเมาเหล้าวะ
นี่เขาเคยเมาเหล้าขาวด้วยหนึ่งนะเช้า คือแบบว่า
มันสิตายโลกบุญจื้อจื้อจื้อ
อีป้า อีป้าจนเอาเหล้ามาคุยเอา
จน
กินเกิกแถวแถวตลาด
กระจนโพกระจนโพบอกค่อยเอาไปหาขี้โง่ขี้ควายแห้งมาเฮ้อะมันไม่ได้ซื้อ
อืม
กันได้จะได้กินแล้วมื้อนั้นน่ะ
บ้านเฮาจมคือโง่เนาะ
อืมโง่แห้ง
มันบ่เกี่ยวเหรอ
อืม
แต่ถ้าอีป้าคุยเหล้าเอาเมื่อนั้นนะ
เขาก็ว่าไปเฮ้อะ
อืม
ไม่เฮ้ยมันเฮ้ยมันก็สร้าง
เราข่าวบ้าน
ไป
เอง
เฮาเจ้าความแห้งกินเข้าไปฮ้อนท้องว่าง
ซื้อเพื่อลูกตรง ของเงิน 50
เป็นรัฐบาลก็ บ่ดีมาก กองก้นกองก่อย
จะไหนจ้าก็ของก่อยเลยเมาเหล้าขาวบ้านเฮา
เมาเหล้า
เชิดเมาไปตั้งหาตีมุ่ง ตอนเป็นผู้บ่าวนะ
ถ้าสาวเรียกเมามือดองเฮาเลยพากันกินเหล้าขาวกับตัวหอม
เอาบ่สีไปเสิร์ช
เอาตัวหอมนะ
ผู้ป้าตัวเก้าน่ะลุ้นเขาไอ้เชิดเขาไอ้ไส้เมาตั้งตีเดียวได้ลุ้นนี้นะ
โอ้ ตีกัน
นักเลงเลย
กูตอนนั้นน้อยไป
บ่สีผัดเมาพัดตั้งโตนโหดอีดีไม่เพ่งนะ
ตูนแต่ตูนว่าไม่ได้ทำร้ายเลยนะ
จะน้อยโอ้ยเซลเซลเลย
เจ๊ดาเพิ่นออกอย่างเนี่ย
บ่ได้ออกยังไง
กูก็ประมาณ10 กว่าปีนี่แหละไปดินนั่น
กันก็อ้อ
หานอีกอน
ออก
เพื่อโอเคนะตักแก้วมันกิน
มันตั้งอยู่ในหันเฮินแต่ซ่านเฮินเขาแต่วงแต่เก้า
หลายตักแก้วก็ไม่เท่าตักบ่ได้ดอก
ค่อยไม่สักแก้วสองคน
เอาถ้วยนี่กับมีกูก็ เอาลูกตัวเลยจะมีกิน
มึงหิวมั้งเหรอ
นี่ว่าขนม
มันแซ่บอยู่เชื่อปลาขานะมั้งคือมีรสชาติอยู่
โอ้กูนะเฮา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 ซื้อเพื่อมันเธอแล้วที่ห้ากำมือ
ครับดู มัน
สามกำที่ซื้อมาบอกโปคุณทำบัง
เหม็นก็เหม็น
นี่สวยงามนี่สวยเนาะ
ปลาไก่หน้างาน
สาเหตุก้อยตอนเฮาอยู่ห้องเก่าเลยทราบแบบงานแซ่บเลย
เฮ็ดก้อยเฮ็ดซอยจุก็ได้
สวยจังเลย
ลงไปได้หมดชมเลย หมดชมเลย
วางหาด้วย
เมื่อวานเมื่อกี้นี่ เขากองผ้าไปกินแต่โน่นโหรานวังหินได้ลูกชายพาลง เอากินเต็มมักคักมาคักปลากินหญ้าตัวใหญ่
เอา อะไรจะมา กินบ่เบมันนี่สิเลี้ยงเอง
หน้าคนหนึ่ง
เออ
แล้ว
ได้สองตัว
รู้ใจเอา
ฮะ
มันบักอันตัวแห่นนั่นเด้
กินบ่สิเลี้ยงเอง
โอ้ยกันเลี้ยงมันมันจะงานแล้ว
แห่นมันเป็นเพราะ
แล้วก็มาแล้วนำ200
ขอเงินเอาเอง 200ใช้นี่น้อย100ซื้อยาสูบมื้อเช้าอีก40ซื้อขนมอีเฮอเมหมดเลยเลยอะ
แห่นมันมีปกติแล้วแห่นหมอนั้นจะมาเป็น
เจ้าบักผง
แม่นนะ คนลุ้นเขาบักแก้วนี่นะบักนี่ไปดิ
ไม่เท่าเลยอ่ะ
มามันขึ้นเลย
ลุ้นบักแก้วลูกตุ้ย
กินยัง
มันกินแต่ 5 โมงเยอะข้าว
อืมแม่นแล้วจ้ะ บักไปก็
มันนายมีพวกกินข้าวก็นึ่งข้าวอยู่
ซื้อมันลืมแล้วผมก็ได้
เอาบ่ข้าวนะ
หมูเขาอะกับจริงอะไร
บ่เฮ้ย
เออ
ฮะ
เอาบ่ข้าว
บักตื้อบ่บักเพื่อ
มันแล้วพาไปลง
อืมลูกแต่โน่นบ่นะฮะมีหูจักอะไร
มาเช้ากินให้กินแซ่บๆดิ
มองปลาปลามันง่าย
อ๋อ
ลองเขาใหญ่เนาะ
ลงแป๊บเดียวได้สองตัวเดี๋ยวมันมาซอยจูจำทั้งต้มเนาะ
มาก็โน่นนั่นนะบ่
บอกหลายบางนี้กิน
แต่โน่นโรงงานบางหิน อาเมเล็กน้อย
มันได้ลูกจะคนเหรอ
แซ่บ
ถ้าลูกสาวมันก็ได้โผล่แล้วมันเอาโผล่แล้ว
จ้ะ
บ่ มาเหรอ
อ่านดิจ้ะ อ่านคำยังไง
ไปซิวเอาได้
โอ้โหโดนปุ๊บกู
ตอนนั้น
แสบ
กินไหม
ฮะ
กินไหมกินอะไรกันตุ้ยวะ
เอากินเอง
ตุ้ยจนมันมีมองเบ่งนะ
อิ่มแล้วอิ่มเลย
ด่างนอนพอเท่าเลย
ใช่ส่วนข้ามง่ายครับ
เจ๋งอ่องเลยดัง
โอ้ยยายเลย
นี่นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องของบ่าวเท่าครับเอาอีกแล้วไปบ่ห้ามสิเล่งดอกซองหม้อไป
เป็นตัวนี้ตัวไม่อิ่มนะ
ตรงนี้มีเงินได้ตรงนี้กินบ่ สองหม้อนะแต่ว่าเอานะไม่ดีครับ
เจ้าบ่เท่าเจ้าเลิกแล้ว
ฮะ
เท่าเจ้าเลิกน้ำท่อมแล้ว
เออตั้งนี่คน
เลิกน้ำส้มกินเบได้พอเท่ากะ
ก็ นั้นจ้ะ
ลูกชายกันไปกินเลย
ไหนบอล
ห้ามติดเกมแล้วป่ะนี่
ไอ้มา โยซื้ออะไรมา
ติดเกมย่าไปนะ
ไอ้คุณติดตั้งมัน
เผ็ด
เออ
คือมันติดผู้สาวเนี่ย
บอกกำมาเกิน
มันติดผู้มันก็มากแล้วมันก็เลิก มันติดน้ำท่อมน้ำดีก็ ฝนตกมันก็ไป แค่ไป
มืออยากติดอ่ะ
ย่าเลยมาไปเลย ติดยินเกมกับผู้สาวก็
ไอ้ผู้จะเมื่อแล้วสงกรานต์ปีหน้า ฮะ ลองก็เอาน้ำไปเดียว
มันอุดหูเบิ่ง มาหาแวะเมื่อจังไปกินได้สลายผัด
เอาแล้วคือ เศร้าไหวเหรอวะ
แต่มันหืนการกินข้าวน้อยหรอกินข้าวไม่ค่อยแซ่บเนาะ
มาเทศกันไหมคะ
อืม
ไปรดน้ำมันเฉยๆ
กันก็บ้า
มา แบบข้าวๆประมาณเสียงถูก
จะคุยกับเพื่อ
เขามีบอกพอเท้าเจ้านอนซะมันตาย
ก็แม่แล้ว
เอาแม่แอปเปิ้ลหนูอะ
ฮะ
แอปเปิ้ลหนูอะ
เอามันไปไหนละไม่เขากินแล้ว
ไอ้ผู้นางกินถึงแงบถึงแงบนี่ต่อเขามา เฮ้ยได้พูดว่าแอปเปิ้ล
ก็หนูก็เรียกขนมมาเหรอมันอุ่นนะซื้อ แกมังกรก็ไปเยอะได้แกมังกรก็
มีแซ่บเมื่อแก้วมังกรซื้อมากับแม่น้ำมันตลาดมันคือจะซ้ำเน่าว่าซะ
เขาชอบขายชื่อเนาะ
เสียดายเนาะ
กูซื้อจุเคยหาขายชื่อแบบแพง
หมดบ่
ขอแค่
หมดบ่ก็
กลายเป็นมีกลิ่นตาป่า
บางคนน่ะโจ๊กกินตาแล้วด่ะ
อันนี้ไม่ได้สากินแล้วตามัน
ยัง
ไม่กินหรอ
หมดเกงตับพี่น้องปลาสองโต
ขายสองโต
วันนี้เรากำลังเป็นแมว
ฮ้อนมากเลย
พักสองมาก พักก็หมด
ผักก็หมด
พักเต็มกระโตกกันหมด
เลิกงานมาแวะกินพันปลาห้องน้าสาวพี่น้อง หาก็มาห้อง ซื้อปลาไว้ให้น้าสาวเผา เฮ็ดโอที่ ก็เลย เจ้าของก็เลยบ่ได้เฮ็ด เพิ่นน้าสาวเฮ็ด มาแล้วก็น้าสาวเฮ็ดแล้วก็กินข้าวกินพันปลาเนาะ กินแล้วแล้วก็มาห้อง มาแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำ อาบน้ำก็แล้วบ่ได้สระผม ส่วนมากส่วนหลายนะ สาวๆมักสระผมตอน ยามมื้อเช้า ยามมื้อกลางคืนแบบนี้นะขี้คร้านอันตากผมให้มันแห้งหั้นนะ ถ้าเป็นอันกลางเว็นแค่นี้แบบว่าอัน สระแล้วแล้วก็ มันแห้งหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปโรงงานนะ ไปแห้งอยู่โรงงาน พัก ผ่อนก่อนนอน ช่วงนี้ก็ตุยตุยเบิ่งกล้ามก็บักใหญ่นึง ต้นแขนต้นขาหน้าท้องขึ้นหมด ถ้าผ่อนแล้วก็สินอน ฮ้อนเข้าห้องน้ำก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ห้องน้ำมันแคบ แล้วส่ำนี้แหละพี่น้องกลางคืนบ่ได้ท่าเพิ่นหลาย ตอนนี้สาวๆมาประมาณ 3 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เลิกงาน 2 ทุ่มแวะกินข้าวห้องนา โทรมาหาอีแม่อีแม่ก็บ่รับมื้อนี้ แล้วล่ะ เดี๋ยวขอนุ่งเครื่องนุ่งของก่อน โอเคพี่น้องลุงเชื่อแล้วแหละ อันนี้สาวสาซื้ออันนี้มาพี่น้อง ยังบ่เคยกินจักเทื่อสิซื้อมาลองกินอัน โบหิมงหิมะนะ นี่โบหิมะ สาวสาซื้อมาเมื่อคืนบ้านนี้แหละซื้อมาไว้เดี๋ยวสิไปล้างแล้วก็ เลาะเปิดมันอ้อเนาะ ลองทายมาเบิ่งว่าสาวสาซื้อโหนี้นะจักบาท ซื้อมาเมื่อคืนนี้ มาปะไว้อยู่นี่บ่ได้กินเดี๋ยวสิไปล้างก่อนเด้อพี่น้องไปล้างก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิล้างแล้วก็สิเลาะเปิดมันออก ยังบ่เคยกินจะเคยเห็นเขาเอามาขายเองตัวหนึ่งใน40 บาทนี่แหละ ตัวนี้น่ะ มันหักเขาก็เลยขายถูกแล้วมั้งค่อยก็เลยซื้อมาซิมเบิ่ง อุ๊ย ยุงก็หลายหลาย ว้ายกระเด็น มันแก้วพี่น้องมันแก้วบ้านเฮา ยุ่ง มันสิเป็นรสชาติในเรื่องสาก็ยังบ่รู้จัก เดี๋ยวสิล้างคักๆก่อน อันนี้เขาน่าจะปลูกแบบในเขตดินแดนที่ว่ามันอากาศหนาวเลยเนาะ สาก็บ่ฮู้แบบข้อมูลมันนะ เห็นแต่ เขาดังกันนะ เออ นิ้วมือหัก <laughs> โอเคพี่น้อง นี่ ล้างแล้วเลย เลาะเปิดกันเลยบัดนี้ มาเลาะเลยบัดนี้ เนื้อข้างใน แต่ว่าได้ยินแบบว่าเขาเว้าว่า ถ้าปะไว้โดนแล้วมันสิหวานหั้นนะ ตามที่เคยได้ยินหั้นนะ ก็ยังบ่เคยกิน รสชาติสิเป็นแนวใด เดี๋ยวรอลุ้นนำสาวสา แต่ว่าบางคนเขาอาจจะเคยกินแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปล้างอีกเทื่อนึงก่อน ขอซิม เออ บ่ตึกน้ำตาลเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ผ่าครึ่งหนึ่ง มาลองชิมเบิ่งดูบัดนี้ ยำแค้วเจ้าของ เนื้อมันอะ สิคล้ายๆกับ เขาเอิ้นคนไทยเขาเอิ้นอีหยังเนาะ เนื้อมันคล้ายๆกับ คนไทยเนี่ยเขาเอิ้นมันแก้ว แต่คนลาวเขาเอิ้นมันเผาหั้นนะ เนื้อมันคล้ายๆนั้นแหละ แต่ว่าแถวเขตบ้านเขาจะเอิ้นโฮเอ็น <laughs> มันเผานะ อันนี้น่ะเนื้อนะคล้ายๆกันเลย ก็ รสชาติ สิบ่หวานหลายนะ สำหรับโหนี้นะ หาก็เคยกินเทื่อทำอิด หรือว่ามันมายังบ่หึงมันก็เลยบ่หวานบ่ รสชาติมัน น้ำมันนี่สิหลายเนาะ น้ำมันนะ อ้อสีจางๆ หวานๆ ก็โอเคอยู่ บ่หวานหลาย เนื้อมันกรอบๆ อ่อนกว่าเม่นเผา มันเผา ขอบใจมันพี่น้อง ในบริเวณใจมันน่ะ สิรู้สึกว่า จางกว่าขอบด้านนอกนะ ขอบด้านนอกน่ะออกหวานๆ อันตัวนี้น่ะออกจางๆ เป็นน้ำอยู่แต่ว่าจางๆ บ่หวาน คือกันเลยกับมันเผานะ แต่ว่าอันนี้เนื้อมันจะอ่อนกว่า เนื้อมันอ่อน แบบกรอบกว่า ถ้าโมเลใจมันหลายๆน่ะ รสชาติมันสิจาง โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวสาก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อ ขอโตไปนอนก่อน มันนี้กินก็อิ่ม กินทั้งพันป่ากับเมิดสองโต นี่ก็มากินอันนี้อิ่มหมดครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาตู้เย็นไว้ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวสาหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสาวสา ให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ไปก่อนบัดนี้ ไปขอโตไปนอนก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง